เอาสองตัวนี้แหละครับขึ้น <laughs> สาวเมืองเลย ทั้งสองตัวครับวันนี้ เอาแล้วเอก สาวนี่ก็ขึ้นครับ เอาสาวนี่ก็ขึ้น เจ้าสาวนี่ในเสื่องแล้วเจ้านี่ นี่ครับเบิ่งดูเอกสิจวดป่ะ โอ้ระยะไกลครับว่า จ้องจ้องหำออกง่ายเสื่องแน่นอน ตัวนี้ตอนไหน โอ้สาวเลยตัวนี้น่าสิลงมาจากที่ไหนครับ ยังไงเนาะบ่าย มิด อ้าว <laughs> เอ้คนบกล้าไปครับ บกล้าไปน้ำเขา โอ้นึกว่าไปหาเพื่อนอ่ะ อ่าปล่อยลอยน้ำเข้าไป อีกบางคนยานครับ ไปเลยเจ้า น้ำผู้สาวครับน้ำผู้สาว แต่ว่าประกล้าน้ำ เอาเบิ่งสิไปใส่ กล้าไปบ่ เอินครับเอินผู้สาวเอินผู้สาว ผู้สาวถึงฟังผู้แล้วไปบ่เอา กล้าบ่ กล้าเสียงบ่ เอาลงครับเสียจังได นี่ครับ เมื่อกี้มุดน้ำประมาณหนึ่งนาที ปกล้าลอยน้ำ ขามสาครับลึกสามเมตรที่เลย อย่างลัดเว้ย อย่างเลาะฟังไปครับ ห้องยังนอนทุกที นี่ครับ ไปยังไงแล้วพี่วะนี่ <laughs> ยังรอฟังไปครับยัน มกาลงน้ำ มกา ลอยน้ำไป เสียงเรียก หาสาวครับแบบนี้ เอาตามมึง ตามมึงครับมาดูพีเอ็กซี ไปลุยสาวจังไง สาว ท่านประหลัดครับ เศร้าเซิกไปแล้ว ใช่ละ งาใหม่ก็ไม่นับเลย นี่หนงาใหม่ โอ้ ไปใส่เลย ไปดิ ได้เวลาสนุก <laughs> อีกขานปากกาลอยน้ำครับปากกาลอยน้ำขาม ยางรัดเอ้ยยางเลาะเอา โอ้มาฐานยีวะ ยานก็เป็นนะมึง เอาสาวนั่นก็สิรัดไปอีกแล้ววะนี่ ตายหนีหนี หนีตะผูครับ หนีอีกแล้ว ลอยน้ำหนีอีกแล้วโอ้ยตายตาย ไหวบ่ล่ะ เฮ้ยจะได้แล้วบ่ โอ้พระเอก พระเอกมาหา ลอยหนีอีกแล้ว เอาน้ำกลนไปบ่ น้ำกลนไปบ่นี่ หืม โอ้ย ตายเอาน้ำกลนไปบ่นี่ เอาพี่น้องน้ำกลนไป เดี๋ยวมันก่อนสิเป็นไง คือลอยไปลอยมาสิอ้อบาดนี่ เอกยำเลยเว้ย นี่ครับควายลอยน้ำ อย่าเวลาทั้งพูดอีกโอ้ยหลอบสะอยู่เบิด เดี๋ยวนี้ นางเอกกันหนีครับพระเอกตามครับ อ๋อ สระว่ายน้ำก็เกือบประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเมตรนี่นะครับ น้ำลึกประมาณสามเมตร โอ้กล้วยมันก็ลอยน้ำเก่งเว้ย เอาที่ขึ้น ขึ้นโคกวะ นี่ครับ เนี่ยนี่มีการเชื่องกันในน้ำแน่นอน ถ้าบนถ้านี้บนนี้นะไปไว้ ไปเลยไว้คืนเลยไว้ไปนี่ อ่านี่ครับ ตามติดดูคนที่จะไหนกัน ครับซ้ำให้รอบบ่ายครับ ก็มีแม่ขึ้นอยู่สามแม่ครับตอนนี้ นี่สองทับประลัดนี่เสื่องไปแล้วน่าจะขึ้นแห้งกระมูครับ ก็จะมี ตัวนี้แล้วก็ ตัวเชียงใหม่ครับตัวหนึ่ง ตัวใดเชียงใหม่ มันผีบอกสาวเชียงใหม่ นี่ครับสาวเชียงใหม่อยู่นี่ ยังทันประลัด น่าสิไก่ลงแล้วครับ เสาเสื่องไปแล้วเขาซ่อง ด้วยแม่นี่บ่แม่หนึ่ง เดี๋ยวผมก่อนครับบ่แม่นบ่แม่น ตอนนี้สาว สาวเมืองเลยยังครับสาวเมืองเลย นี่สาวเลยเนาะนี่ อ๋อตัวนี้ของ ของดาบครับของดาบ ต้องบิดเวียครับตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ทันได้ขึ้น นี่ครับ จวดเอกจวด ลองเบิ่งว่าสิ เป็นไงครับสิเรียบร้อยบ่ นี่ คึกคึกคักคักอาบน้ำแล้วก็สิ ลองดู นี่ครับห่วงลูกอยู่ห่วงลูกอยู่ ลูกอยู่ฟัง เอามาเอกจ้องอยู่ครับได้บ่เอา สิบอลขาลงแล้วบ่ นี่ครับลีลาการตาม อาบน้ำเย็นๆนี่ก็สิ จัดกันทั้งตัวบ่นี่ เอาซ้ำให้อีกครับเศร้า เศร้านี่สองเศร้าสามเทื่อเศร้านี่ เขาซอง เดี๋ยวซ้ำให้อีก เอาจังไหนเอกเอาจังไหน ยึกยึกยักยักอยู่ดู ถ้าบ่มั่นใจก็บ่ขึ้นนะครับเอกก่อน จัดเอกจัด ลีลาประกบครับ ได้บ่เอกจัดเอก โอ้ยยันเห็นทางหลังนี่ได้อบาน เอา โอ้ยครับพี่น้องไปไกลกัน อึบอึบอึบ เอาเบิ่งลีลาเบิ่ง กระโดดกระโดด เข้าไปใกล้เรื่อยครับ รอจังหวะเหมาะๆก่อนนะ เอาเรียบร้อยบ่โอ้ย หนีเว้ย เศร้าเขาซ่องไว้อยู่ครับใครอยู่ ที่ลงไว้แต่ลูกพี่หรือสิกำลังสิขึ้น เอก นางเอกก็ เกี่ยวกันอยู่ครับ